สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hatumport วันนี้นะคะมากับสอวนวิชาสุดท้ายที่พวกเราเนี่ยยังไม่ได้ทำนั่นก็คือสอวนดาราศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้เรามากับเพื่อนดีกรีผู้แทนประเทศกันเลยทีเดียวนะคะโอเคก็ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนแนะนำตัวกันเลยค่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อเอ่อนายธนกิจอราพลครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ ซึ่งก็เอ่อมีประวัติก็คือเคยเป็นสำรองผู้แทนศูนย์ตอนม สอง ครับ วิชาดาราศาสตร์ แล้วก็ได้เป็นผู้แทนประเทศตอนม ห้า ครับ แล้วก็ได้ไปแข่งรายการ IOAA ครั้งที่ สิบเจ็ด ครับ ที่ประเทศบราซิล แล้วก็ได้รางวัลเหรียญเงินกลับมา
นะก็ขอบคุณนะคะเป็นผู้แทนประเทศของเรานั่นเองที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะ ก็ดีเลยค่ะก็อยากให้ภูมิเนี่ยอธิบายเพื่อนๆหน่อยหนึ่งว่าแบบสอวนดาราศาสตร์เนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรมันเรียนอะไรบ้างดูดาวหรือเปล่าอย่าง
ครับได้ครับก็สอวนดาราศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นค่ายเอ่อโอลิมปิกวิชาการของวิชาดาราศาสตร์ครับซึ่งสอวนดาราศาสตร์เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามันแค่ดูดาวหรือเปล่าจำดาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับคือดาราศาสตร์เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสอง part หลักๆครับอย่างแรกก็จะเป็น part ทฤษฎีครับ ซึ่ง part ทฤษฎีเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกฟิสิกส์ดาราศาสตร์ครับเช่นการเคลื่อนที่ของวัตถุอวกาศอะไรอย่างงี้ครับพวกการโคจรของดาวอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ความรู้ที่ใช้ก็จะเป็นเอ่อด้านกลศาสตร์ส่วนคณิตศาสตร์เนี่ยก็ใช้เยอะพอสมควรเลยครับ ส่วน part ที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอ่อตัว สังเกตการณ์แล้วก็ปฏิบัติการทางดาราศาสตร์ครับ เอ่อสังเกตการณ์เนี่ยก็จะเป็น part ของการท่องดาวแล้วครับเราก็จะมาท่องดาวหลักๆที่อยู่บนท้องฟ้าครับเราก็ต้องรู้ว่าเอ่อดาวนี้กลุ่มดาวนี้อยู่ตรงไหนบนท้องฟ้า
อ่าก็คือเป็นท่องแบบว่าชื่ออะไรตำแหน่ง
ใช่ มันก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
โอเค โอเคค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะถามว่าช่วยอธิบายคร่าวๆหน่อยว่าแบบสมมุติถ้าเราจะเลือกสอบสอวนดาราศาสตร์เนี่ยเส้นทางกว่าจะมาเป็นผู้แทนประเทศได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรบ้าง
อืมก็เส้นทางของสวนดาราศาสตร์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับวิชาอื่นเลยครับซึ่งมันก็จะเริ่มจากการที่เราสอบเข้าไปในค่ายแรกครับถ้าเกิดว่าเราสอบติดค่ายแรกเนี่ยเอ่อเราก็จะเรียนเนื้อหาของค่ายแรกมันก็จะเป็นเนื้อหาพื้นฐานอะไรต่างๆเขาก็จะปูพื้นฐานให้เรา จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการสอบคัดเลือกเข้าค่ายสองพอเราเข้าค่ายสองไปแล้วเนี่ยเนื้อหาที่เรียนเนี่ยมันก็จะ advance มากยิ่งขึ้น จากนั้นก็จะเป็นการสอบคัดเลือกผู้แทนศูนย์ของแต่ละศูนย์ครับ จากนั้นถ้าเราได้เป็นผู้แทนศูนย์เนี่ยมันก็จะมีค่ายผู้แทนศูนย์ของแต่ละศูนย์ครับเขาก็จะติวเราให้ไปสอบในระดับชาติต่อไปครับพอในระดับชาติเนี่ยเขาก็จะคัดเลือกผู้แทนประเทศเลยครับ ซึ่งวิชาดาราศาสตร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนวิชาหลักครับเพราะว่าตรงที่มันไม่มีค่ายสสวทต่อ อย่างวิชาอื่นมันจะมีค่ายสสวทต่อจากระดับชาติใช่ไหมครับก็คือมันจะไปคัดเลือกผู้แทนประเทศอีกทีหนึ่งแต่ว่าดาราศาสตร์เนี่ยไม่มี
แล้วเหมือนกับว่าก็ได้ข่าวมานะคะว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยสอวนดาราศาสตร์เนี่ยจะต่างจากสอวนอื่นอีกทีหนึ่งตรงที่ว่าจะแยกมต้นกับมปลายด้วยอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้จริงครับ มันจะแยกเป็นระดับมต้น ก็คือมันจะมีเกณฑ์อายุกำหนดอยู่ครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะประมาณสูงสุดก็จะเป็นมสามครับที่สอบได้ ส่วนมากกว่านั้นก็จะตัดไปเป็นมปลาย ซึ่งข้อสอบเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันครับ ความลึกของเนื้อหาก็จะแตกต่างกัน
เรียกได้ว่าเป็น feel เหมือนคนละเลเวลอะไรอย่างนั้นนั่นเองนะคะก็สำหรับมต้นหรือมปลายที่สนใจนะคะก็มาสมัครลองดูได้นะคะสอวนดาราศาสตร์แล้วนี้เพื่อนๆน่าจะอยากรู้กันนะคะว่าแล้วโควต้าการที่เราจะได้ไปแข่งเป็นตัวแทนประเทศเนี่ยมีกี่คนเหรอคะที่จะได้เป็นผู้แทนประเทศ
การคัดเลือกผู้แทนประเทศเนี่ยมันจะมาจากการแข่งขันกันในระดับชาติใช่ไหม ก็คือในระดับชาติเนี่ยมันจะแข่งกันประมาณ หกสิบ คนครับรวมสู่ ก็จะคัดเลือกมาเพียง ห้า คนครับจาก หกสิบ
ทั้งมต้นมปลาย
เอ่อใช่ครับ
ห้าคนค่ะเป็นเป็นห้าคนคนนั้นให้ได้นะคะทุกคน
ครับ
ก็ถือว่าเราโชคดีมากที่ได้อยู่ข้างๆหนึ่งในห้าคนนั้นนะคะแล้วแบบเอ้ยเราไปแบบบราซิลมาใช่ไหมคือรู้แหละว่าแบบไปแข่งวิชาการแต่แบบมีความประทับใจอะไรไหมระหว่างการแข่งขัน
ไปแข่ง IOAA เนี่ยก็อยากจะบอกว่าประทับใจทุกอย่างเลยครับเพราะว่าการไปแข่งเนี่ยทุกคนก็อาจจะคิดว่ามันแค่ไปแข่งอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่เลยครับมันมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมันเหมือนแบบว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อนๆอีกสี่คนจริงๆครับแล้วมันสนุกมากๆเลยครับก็คือประทับใจทุกอย่างเลยครับโดยเฉพาะตอนที่เอ่อมันประกาศผลใช่ไหมครับผลเนี่ยก็คือประเทศไทยเราเนี่ยได้เหรียญทองหนึ่งคนแล้วก็เหรียญเงินอีกสี่คนเลยครับ
ว้าวเรียกได้ว่าถ้วนหน้า
ซึ่ง ใช่
สุดยอดไปเลยนะคะอันนี้คือแบบไปกี่วันนะคะ
ไปประมาณสองสัปดาห์
ไปสองสัปดาห์
ไปสองสัปดาห์
อยู่บราซิลสองสัปดาห์เลย
ครับ
อ่าก็คือครอบคลุมค่าพักค่าที่อยู่ค่าตั๋วเครื่องบินอะไรก็คือทางอ่าสอวนก็คือออกให้หมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่
อ่าโอกาสแบบนี้เรียกได้ว่าเป็น once in a lifetime
จริง
เลยก็ว่าได้นะคะโอเคค่ะเรามาพูดถึงการเตรียมตัวกันก่อนดีกว่าเป็น part ที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอ่าสมมุติแบบถ้าน้องอยากจะเตรียมตัวเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบเริ่มอ่านยังไงบ้าง
อืมครับก็เริ่มแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการสอบเข้าค่ายหนุนใช่ไหมครับค่ายแรกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าในแต่ละศูนย์เนี่ยเนื้อหาที่ออกสอบไม่เหมือนกันเลยครับก็อันนี้ก็ผมแนะนำว่าให้ไปถามรุ่นพี่ที่เคยสอบในแต่ละศูนย์นั้นครับว่าเนื้อหาที่ออกสอบเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็อาจจะไปถามให้พี่เขาเอ่อสอนเราก็ได้ครับ ส่วนพอเราเข้าค่ายแรกไปเนี่ยการสอบเข้าค่ายสองผู้แทนศูนย์แล้วก็ผู้แทนประเทศเนี่ยมันก็จะเตรียมตัวคล้ายๆกันครับก็คือเอ่ เนื้อหาเนี่ยที่เก็บในค่ายก็พยายามเก็บเนื้อหาในค่ายให้ได้ครบถ้วนครับก็คือตั้งใจเรียนให้มากๆเอ่อแล้วก็การทำโจทย์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ก็คือทำโจทย์เยอะๆแล้วก็ต้องทำโจทย์อย่างถูกวิธีด้วยครับก็วิธีก็ประมาณว่าเริ่มทำโจทย์จากอะไรง่ายๆก่อนแล้วก็ถ้าทำไม่ได้อะอย่าเพิ่งดูเฉลยครับ
อ้าวทำไมคะ
เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ได้คิดเองก่อน อ่าก็แนะนำว่าถ้าทำไม่ได้เนี่ยให้ลองไปเปิดดูเนื้อหาเก่าๆที่มันเกี่ยวข้องกับโจทย์ข้อนั้นครับแล้วก็ลองคิดเองดูก่อนถ้าไม่ได้ค่อยเปิดเฉลย
ก็คือแบบว่าให้เราลองดูว่าเอ้ยโจทย์ข้อนี้น่าจะเป็นเนื้อหาแบบไหนแล้วก็กลับไปอ่านอีกรอบแล้วก็กลับมาทำ
ใช่
อ่าวนไปเรื่อยๆหรือเป็นการทบทวนด้วยนั่นเองค่ะสุดยอดนี่เรียกว่าเคล็ดลับแล้วแบบมีแบบแหลกทำโจทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตอนเตรียมตัวสอบอย่างสอบระดับชาติเนี่ยผมก็ไปนั่งเปิดคลังข้อสอบระดับชาติปีเก่าๆก่อนแล้วก็พยายามเก็บให้หมดเลย
เก็บให้หมดเลย
ใช่พยายามเก็บให้หมด
ทุกปี
ทุกปี
ทุกปีนะคะทุกคน นี่ก็หลักๆเรียกได้ว่า นอกจากที่เราจะรู้เนื้อหาในค่ายแล้วเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวทำโจทย์อะไรให้ครบถ้วนให้มันเยอะที่สุดครอบคลุมกับที่เราจะทำได้ด้วยถูกไหมคะ
ถูก
นี่นะคะก็เป็นเคล็ดลับนะคะทุกคน โอเคค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากขอให้โฮเนี่ยฝากให้กำลังใจหรือว่าข้อแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับก็สำหรับใครที่ อยากจะเข้าสอนอดาราศาสตร์นะครับขอให้สู้ๆขอให้ตั้งใจอ่านเตรียมตัวแล้วก็ขอให้ทุกคนเข้ามาได้ครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปก็อยากจะฝากคำคมอันนึงครับ
คำคมนะคะ
โฟกัสก็คือ มี อาร์ เอ ก็ต้องมีเด็กมีความสุขเล็กๆก็ต้องมีเธอครับส่วนใครอยากเข้าใจเนี่ยก็จะต้องลองเข้าดาราศาสตร์มาดูแล้วล่ะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับการเข้าใจคำคมอย่าลืมนะคะ อ่านหนังสือแล้วก็เข้าค่ายดาราศาสตร์ให้ได้ค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนแต่วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย